ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ก็มีปืนจากค่าย STI มารีวิวให้ชมกันนะครับก็คือกระบอกที่วางอยู่ตรงนี้เป็นรุ่น Comet ใช้กระสุนขนาด.38 Super นะครับเขาก็จะเขียนบอกขนาดกระสุนไว้ที่ตัวปืนเลยนะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นของ FC ใจดีท่านหนึ่งนะครับชื่อ PS อ่างศิลานะครับอยู่แถวบางแสนนะฮะ นัดกันนานมากนะกว่าจะได้รีวิวกระบอกเนี่ยนัดกันไว้เป็นปีนะครับปีกว่าด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ PS มากนะครับที่นำมาให้รีวิวทดสอบยิง ปืน STI COMET รุ่นเนี่ย สมัยที่มันออกมาใหม่ๆสัก 11 ปีที่แล้วถือว่าเป็นปืนดังแล้วก็ลงหน้าหนึ่งในหนังสือด้วยนะครับ หนังสือกันแมกกาซีนปัจจุบันเนี่ยเลิกทำไปแล้วนะครับหนังสือก็ ล้มหายตายจากไปเรียบร้อยรวมถึงยี่ห้อ STI ก็ล้มหายตายจากไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็น Staccato นะครับ แต่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยมันก็ประมาณว่าแยกบริษัทแหละนะครับถ้าเกิดท่านใดเคยดูคลิปที่ผมรีวิวไอ้ปืน The Master X นะครับ Greg Mooney CEO เดิมของ STI เขาก็แยกออกไปทำ The Master X ส่วน Staccato ก็จะเป็นผู้บริหารอีกชุดหนึ่งประมาณนั้นนะครับก็น่าเสียดายนะ STI เป็นปืนที่ดีมากนะครับเป็นแบรนด์ที่ดีมาก ก็ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าปืนรุ่นนี้ผลิตมาเมื่อ 11 ปีที่แล้วและทันทีที่เข้ามาถึงประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็จับทดสอบลงหนังสือกันเลยนะครับกันแมกกาซีนฉบับเดือนเมษายนปี 2013 นะครับวันนี้ที่ผมถ่ายคลิปก็พฤษภาคม 2024 11 ปีเต็มๆนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผู้เขียนนะไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะเบียร์ Tactical อาจารย์เบียร์ของเรานั่นเองนะครับที่มาถ่ายคลิปกับผมบ่อยๆเนี่ยแหละครับก็เป็นผู้เขียนคอลัมน์อาจารย์เบียร์ก็คลุกคลีอยู่กับวงการปืนมาอย่างยาวนานนะครับก็มีความรู้มีความสามารถมีความเข้าใจเกี่ยวกับปืนเป็นอย่างดีนะฮะเนี่ยทดสอบอาจารย์เบียร์ทดสอบยิงแล้วก็มีท่านอื่นนะ ท่านอื่นเนี่ยจะบอกว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความสำคัญกับผมมากนะครับบางท่านเนี่ยอย่างเนี่ยท่านนี้ก็พี่โชติเคยแนะนำเทคนิคการยิงปั้น X สมัยที่ผมเริ่มปั้น X ใหม่ๆนะครับเป็นพี่ที่น่ารักมากแล้วก็เป็นอดีตแชมป์ถ้วยพระราชทานเขาชะโงกด้วยนะครับ ท่านนี้ก็พี่เล็กนะครับสนิทคุ้นเคยกันดีแล้วก็แนะนำเทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงปรับจูนปืนให้ด้วย <laughs> แล้วก็นี่คนนี้พี่ชายสุดที่รักนะครับพี่นนท์นะครับอาจารย์นนท์ ก็เป็นอดีตมือ master แชมป์เขาชะโงกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอาจารย์ผมอีกคนหนึ่งนะฮะ อาจารย์เบียร์เขียนไว้ค่อนข้างกระชับนะครับผมอ่านดูแล้วแกเขียนดีว่ะ เขียนแบบไม่เว่นเวอร์กระชับมากใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ปัจจุบันนี้ Gun Magazine ก็เลิกทำไปแล้วเหลือหลักๆก็ประมาณ2เจ้าได้นะครับที่เป็นหนังสือปืนให้เราได้อ่านกันนะครับคราวนี้เรามาดูตัวปืนกันนะครับ STI COMET ขนาด .38 Super ถือว่าเป็นปืนที่ออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับถ้าเกิดท่านไป search หาข้อมูลใน Google นะครับก็คงจะไม่มีให้เห็นเพราะว่ามันเป็นปืนที่ร้านค้าอาวุธปืนในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยสั่ง custom พิเศษเอามาขายในประเทศไทยบ้านเราโดยเฉพาะนะครับ สั่งมาทั้งหมด16กระบอกนะฮะ มันก็จะมีเลข serial number ตั้งแต่เลข1ไปจนถึง16แหละครับอย่างกระบอกนี้ก็เป็นเลข6 PC6 นะแทบจะไม่มี serial number รุ่นไหนที่มันสั้นขนาดนี้นะมีแค่3ตัวปกติจะยาวเลย PC เนี่ยเป็นตัวย่อนะ ปิยะคัสตอมนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ร้านนะแล้วก็ต้องขออนุญาตร้านนะครับที่ต้องเอ่ยนามร้านท่านนะครับร้านปืนปิยะเป็นคนสั่ง custom ในยุคสมัยนั้นนะครับอันนี้คือประวัตินะก็เป็นไปตามเกณฑ์ขั้นต่ำของบริษัท STI ในยุคนั้นนะครับที่เขาบอกว่า เราสามารถทำปืนให้ใครก็ได้นะครับคุณอยากได้แบบไหนคุณสั่งมาเลยแต่คุณต้องสั่งขั้นต่ำ16 กระบอกเราถึงจะทำให้คุณนะครับก็ประมาณนั้นปืนยี่ห้อ STI เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากการทำปืนทรง 2011 นะครับที่เป็นระบบ modular ซึ่งสามารถถอดแยกด้ามปืนออกจากเฟรมปืนได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังทำปืน 1911 แบบดั้งเดิม Original อยู่นะครับอย่างกระบอกนี้ก็เป็น 1911 นะครับใช้ magazine แถวเดียวแล้วก็ด้ามก็ไม่สามารถถอดแยกออกจากเฟรมได้นะครับ ก็ทำควบคู่กันมากับ 2011 ตัววัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับทำมาจากเหล็กล้วนทั้งกระบอกแต่ที่เราเห็นเป็นสีเงินแบบนี้ก็คือผ่านกรรมวิธี hard chrome นะครับก็จะออกเงินเงินเงาเงาบริเวณข้างสไลด์เพราะตรงนี้เขาจะปัดเงาแต่ที่เฟรมเนี่ยก็จะพ่นทรายออกด้านๆนะครับ สวยงามมากนะสวยจริงๆนะครับลวดลายที่เขาใส่เข้ามา แล้วรุ่นนี้ก็จะเป็นคางเต็มนะครับ ตัวเฟรมปืนจะยาวเสมอปลายสไลด์แล้วก็จะมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับไฟฉายเลเซอร์ที่สไลด์ปืนด้านซ้ายมือก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับ Comet ที่แปลว่าดาวหางนะฮะก็จะมีรูปดาวด้วยบอกขนาดกระสุน38 Super ดูที่ฝั่งทางด้านขวามือบนสไลด์ก็จะเป็นแผนที่รัฐเท็กซัสนะครับซึ่งก็เป็นที่ตั้งของโรงงานผู้ผลิตนะครับบริษัท STI แล้วก็จะมี serration ที่จับดึงสไลด์เพื่อขึ้นลำก็จะเป็นลายเขี้ยวเสือนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ STI จับถนัดหนึบมือนะลายเขาค่อนข้างคมนะครับจับได้กระชับมากไม่ลื่นนะครับ ด้ามปืนรุ่นนี้เป็นวัสดุ G10 นะครับมีสีดำแล้วก็มีโลโก้ STI อยู่บริเวณตรงกลางด้ามลวดลายก็ดูคล้ายๆกับหนังจระเข้นะครับดูคล้ายกันมากประกับทำมาค่อนข้างบางพอดีกับด้ามปืนนะจับเข้าไปไม่รู้สึกว่ามันหนามากจับกระชับมือนะครับ บริเวณหน้าด้ามก็จะมี checker ลายกันลื่นเป็นลายหนามเตยนะครับซึ่งเขาแกะลวดลายมาค่อนข้างละเอียดนะเป็นลาย30เส้นต่อตารางนิ้วนะครับดูที่เรือนสปริงนกสับนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีลาย checker หนามเตยเช่นกันนะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะมี safe หลังอ่อนหรือ grip safety นะครับก็เป็นทรง beaver tail ที่หางจะโค้งงอนขึ้นด้านบนรองรับกับนกสับนะครับนกสับก็เจาะโปร่งตรงกลางมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็ดูสวยงามทันสมัยดีนะฮะ แมกกาซีนปืนรุ่นนี้จุได้9นัดนะครับ9+1ครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะกับกระสุนขนาด.38 ซุปเปอร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นกระสุนที่อานุภาพสูงกว่า9 มม.นะครับ9นัดก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับสำหรับการใช้งานต่อสู้ป้องกันตัวแมกกาซีนทำมาจากเหล็กแล้วก็รมดำนะครับที่ส้นแม็กก็จะมีเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับรองไว้อีกทีหนึ่งนะกันกระแทกเวลาปลดเปลี่ยนแม็กเร็วๆนะครับปลดให้มันร่วงลงพื้นเนี่ยก็จะไม่เสียหาย ดูที่ศูนย์ปืนกันบ้างนะครับก็เป็นศูนย์สไตล์ปืนต่อสู้ทั่วไปนะครับศูนย์หลังทรงโนแวคศูนย์หน้าก็เตี้ยๆนะครับด้านหลังก็ปาดลาดเอียงศูนย์ที่เขาใส่มาให้เนี่ยเป็นยี่ห้อทริจิคอนนะครับเป็นศูนย์ night sight เรืองแสงในเวลากลางคืนนะครับ ศูนย์หลังสามารถปรับได้นะครับเป็นศูนย์ที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็มีราคาแพงมากเมื่อ11ปีที่แล้วสมัยที่ปืนรุ่นนี้ออกมาใหม่ๆนะครับเพราะยุคนั้นศูนย์ปืนแบบนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันนะฮะ แพงกว่าศูนย์โบมาด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขารวมของดีมาอยู่ในปืนกระบอกนี้เลยนะครับใน11ปีที่แล้วเมื่อยุคนั้นปืนรุ่นนี้มีความยาวลำกล้องอยู่ที่4นิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดวัดรวมแลมหรือทางลาดป้อนกระสุนเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 4.15 นิ้วนะฮะ ลำกล้องปืนรุ่นนี้จะเป็น Bull Barrel นะครับก็คือเป็นลำกล้องพอกหนาปลายลำกล้องก็จะโตๆหน่อยแทนการใช้บูชครอบลำกล้องนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มี guide rod ยาวเสมอปลายลำกล้องนะครับ Recoil Spring เนี่ยเป็น Recoil Master ของ STI นะครับซึ่งก็จะ เป็น2ชั้นนะครับก็เหมือนกับหลายๆรุ่นที่เคยรีวิวให้ชมก่อนหน้านี้ซึ่งไอ้เจ้าระบบ Recoil Master เนี่ยจะทำให้ปืนเวลายิงเนี่ยมี recoil ที่นุ่มนวลแล้วก็จะทำให้ยิงซ้ำนัดต่อไปได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่เกินจริงนะครับเพราะเท่าที่ลองมาก็ถือว่าทำได้ตามที่เขาโฆษณาไว้เลยนะครับเซฟห้ามไกเนี่ยให้มา2ข้างนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาไม่ว่าจะถนัดซ้ายถนัดขวาก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ ปุ่มปลดแม็กก็อยู่ในตำแหน่งที่โอเคมากนะครับนิ้วมือเอื้อมมาปลดเนี่ยปุ่มไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะเราก็จะปาดบริเวณใต้กรงไกนะครับบริเวณเหนือด้ามขึ้นมาเนี่ยปาดเว้าเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้กริปปืนได้สูงก็จะคุม recoil ของปืนได้ดีมากขึ้นนะครับ ดูในส่วนของไกปืนนะครับก็เป็นไกโพลิเมอร์นะครับเจาะโปร่ง3ช่องแล้วก็จะมีรูเล็กๆนะครับเอาไว้ให้ไขตั้งระยะหยุดไกหรือ trigger stop ด้วยนะครับน้ำหนักไกปืนนะครับ เท่าที่ลองเหนี่ยวดูนะฮะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ปอนด์ ไกดีใช้ได้นะครับเป็นปืนที่ ไกถือว่าหนักประมาณปืนใช้งานทั่วๆไป ไม่เบาจนเกินไปนักนะครับถือว่าเพียงพอเหมาะสมสำหรับใช้งานปืนรุ่นนี้มันไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ STI ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานปืนขึ้นลำนกอยู่ในตำแหน่งคอกง้างสุดก็ต้องระมัดระวังพยายามอย่าให้ตกหล่นนะครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะลั่นได้นะครับก็อันตราย แล้วก็ตัวนี้จะมีบ่อแม็กมาให้จากโรงงานเลยนะครับเนี่ยวัสดุเป็นเหล็กนะครับทำมาสวยใช้ได้นะ รับกับตัวส้นแม็กเป็นอย่างดีนะครับ ให้ดูที่ด้านหลังสันสไลด์นะครับก็เป็นลายที่เขาปาดเป็นร่องๆนะครับอันนี้ก็เพื่อลดแสงสะท้อนไม่ให้แยงไปที่ตาเวลาเราเล็งศูนย์นะครับ ลายสวยนะ <laughs> เขาเข้าใจออกแบบเข้าใจดีไซน์มานะครับคนออกแบบเป็นคนไทยนะครับรุ่นนี้ ปืนรุ่นนี้มีน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 1,200 กรัมแต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน 9 นัดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 กรัมนะครับก็ถือว่าหนักนะแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของปืนที่ทำมาจากเหล็กล้วนทั้งกระบอกนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคางเต็มด้วยก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับแต่มันก็ไม่ได้หนักมากเวลาเราถือปืนกำปืนขึ้นมาเนี่ย balance ปืนค่อนข้างดีนะครับ ergonomic ที่เขาออกแบบมาเนี่ยถือว่าดีมากไม่รู้สึกว่ามันถ่วงหน้าถ่วงปลายจับแล้วให้ความรู้สึกกระชับรู้สึกมั่นใจนะครับ พูดถึงมิติปืนบ้างความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ20เซนนะครับสูงประมาณ15เซนแล้วก็มีความกว้างหรือความหนาของตัวปืนอยู่ที่ประมาณ 3.8 เซนนะฮะ พูดถึงค่าตัวนะแสนกลางๆนะครับถ้าอยากได้เนี่ยก็คงต้องรอหามือสองนะครับซึ่งมือสองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าค่าตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับมันก็อยู่ที่สภาพอยู่ที่ความพอใจนะครับประมาณนั้น คราวนี้มาทดสอบยิงกันนะครับกับเจ้า STI COMET 38 Super ผมจะลองยิงดูกลุ่มระยะ 10 เมตรครับใช้เป้าหุ่นคน ใช้กระสุน PMC เป็นลูกนอกนะครับหัวหนัก 130 เกรน Full Metal Jacket บรรจุไป 5 นัดนะครับยิงดูกลุ่ม 5 นัด เดี๋ยวจะเล็งจี้ไปตรงกลาง X เลยนะครับ กระสุนที่ใช้เนี่ยค่อนข้างเก่านะครับ เหมือนสไลด์ไม่ค้างนัดสุดท้ายนะครับ มีความรู้สึกว่า กระสุนมันค่อนข้างเบานะ เพราะกระสุนมันเก่านะครับ เก่ามากกระสุนเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์มาจากท่านเจ้าของปืนนะ PS แล้วก็ <laughs> มี ยาทาเล็บทาไว้ด้วยนะครับเนี่ย ทาไว้หมดเลยเท่าที่สอบถามก็ บอกว่ากันชื้นนะครับ ก็ไม่รู้กันได้ไหมนะครับ มีความรู้สึกว่ามันเบาลง <laughs> แล้วก็อาจารย์เบียร์ยิงก็มีฝ่อบางนัดนะครับ อันนี้เราไม่บอกว่ามันกันได้ไม่ได้ดูเอาเองนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกัน อ่ะเดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับ มีสายวัดมาด้วย กลุ่มกระสุน1 นิ้วนะฮะ ถือว่าเป็นปืนที่ กลุ่มดีนะยิงแม่นกลุ่มนิ้วหนึ่งพอดีเลยเนี่ยตรงนี้ไกลสุด recoil นุ่มผมไม่แน่ใจว่ามันนุ่มเพราะว่าลูกมันเบาหรือเปล่านะครับ แต่พูดถึงระบบที่เป็น Recoil Spring Master ของ STI เนี่ย ระบบเนี่ยในปืนรุ่นอื่นๆที่ลองยิงมาก็นุ่มทุกตัวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงมากของ STI นะครับ คราวนี้ดูจานเบียร์ทดสอบยิงนะครับ STI COMET 38 Super เป็นรอบ 11 ปีใช่ไหมที่ได้จับปืนรุ่นนี้หลังจากที่ได้เขียนคอลัมน์ลงในหนังสือกันแมกกาซีน รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้จับมันอีกครั้งเนี่ย
ก็ ลืมมันไปแล้วนะครับพอมาเห็นอีกทีก็นึกถึงอดีตเลย
อ้าว
นะมันเป็นปืนที
อดีตที่หวานชื่น
่ดีมากนะยิงนุ่มนะเป็น38 Super แถวเดี่ยว คางเต็มเดี๋ยวลองดูจะเหมือนกับที่ยิงทดสอบ ตอนนู้นหรือเปล่า
กระสุนที่ใช้เป็นของอะไรครับ
ของ PMC ครับ
เป็นลูกนอกนะ
ครับ
หัว Full Metal Jacket 130 เกรนบรรจุไป 5 นัดนะครับระยะ 10 เมตรยิงเป้าหุ่นคน พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ลูกเก่า
อ๋อ
นัดนี้เก่า recoil เนี่ยเบาลงไปเห็นได้ชัดเลยนัดแรกเนี่ยแรงปกติดีนะครับ
มันไม่สลัดปลอกนะเมื่อสักครู่ ดันสไลด์ไม่สุดนะ
ครับสไลด์ไม่ค้าง
ทำให้สไลด์ไม่ค้าง
เดี๋ยวยิงให้ครบ5นัดนะครับ
เฮ้ยมันครบไปแล้วนะ
นัดที่
มันครบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้หัวกระสุนก็ออกไปเนาะ
มันครบนะแค่มันไม่คลายปลอกเฉยๆ
อ่ะ งั้น ไปดูกลุ่มเลย
อะไรเนี่ยจานเบียร์
เลอะเทอะจริงๆ
อุ้ยจานเบียร์ยิงดีว่ะ จานเบียร์ยิงดีมากนะเนี่ย ดูกลุ่มจานเบียร์นะครับ อยู่ที่ประมาณ2 นิ้วนะครับ กลุ่มดีนะเนี่ย
นี่ขนาดมันเบาไปนัดหนึ่งนะ
อ๋อเสียจังหวะไปนิดนึงนะฮะถ้าไม่เสียจังหวะนี่น่าจะแน่นเปรี้ย
กลุ่มยังขนาดนี้ โอ้โหรูเดียวอ่ะ
โอ้โหเป็นไงอย่าให้ได้คุย ถ้าคุยแล้วจะยาว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบยิงเจ้า STI COMET 38 Super นะครับ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นปืนที่ออกแบบมาสำหรับเป็นปืนใช้งานต่อสู้ป้องกันตัวทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ปืนยิงเป้าปั้น X อะไรแต่ความแม่นยำที่ได้เนี่ยก็ถือว่าแม่นนะครับแม่นสมชื่อ STI Recoil ก็นุ่มนวลนะครับ พูดถึงในเรื่อง ความแข็งแรงทนทานเนี่ยเหล็กล้วนทั้งกระบอกแบบนี้แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ STI ก็ขึ้นชื่อมากนะฮะเป็นปืนที่น่าใช้นะครับ9 นัดเนี่ยก็ถือว่าเหลือเฟือนะซื้อไว้เป็นปืนเฝ้าบ้านแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีกระสุน38 Super ก็เป็นกระสุนที่ให้พลังงานสูงกว่า 9 มม. ลูเกอร์หรือ 9 พาลาอยู่แล้วนะครับผมเปิดดูในหนังสือที่จารย์เบียร์เขียนทดสอบไว้มีการวัดความเร็วกระสุนด้วยนะครับความเร็วปากลำกล้องเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 1,100 ฟุตต่อวินาทีนะครับไม่แน่ใจว่ากระสุนที่ใช้นั้นเป็นของอะไร ของ MacTech กับของ Bullet มั้ง ในขณะที่ 9 มม เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 900 กว่านะครับลำกล้อง4นิ้วเท่ากัน ก็ 38 เนี่ยเราก็รับรู้รับทราบกันมานานแล้วว่า 38 Super มันแรงกว่า 9 มม ลูเกอร์หรือ 9 พาราอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งถ้าท่านใดอยากได้กระสุนที่มีอานุภาพสูงขึ้นแต่ไม่ถึงกับ 357 ไม่ถึง .45 ที่มันขอใบยากอะไรแบบเนี้ย ก็ เลือก 38 Super ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เหมาะสมนะครับ เพียงแต่ว่ากระสุนก็อาจจะมีราคาแพงกว่า 9 มม พารานิดนึงนะครับประมาณนั้น อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอสอังศิลานะครับเจ้าของปืนที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืนสมาคมกีฬายิงปืนสามพรานอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 5 เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านใดอยากจะ support ช่องก็เช่าบูชาพระเครื่องได้ในคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ 2 เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ150รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับ